สวัสดีค่ะ มาเดินเรื่องเอกสารค่ะ นี่เอกสารนะคะ
เอกสารไม่ครบค่ะ
ต้องใช้เอกสารอะไรเพิ่มคะ
ไปที่หน่วยงานแล้วก็ไปขอใบรับรองมาใหม่นะคะ เอกสารนี้ไม่ถูกต้องค่ะ เอาแบบฟอร์มนี้ไปเป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ ไปขอมาใหม่ตามแบบฟอร์มเลยนะคะ
เอาเอกสารนี้ไปถ่าย2ชุด แล้วก็อันนี้3ชุด อันนี้1ชุด
ค่ะ นี่ค่ะ คราวนี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ
ประมาณนี้ แล้วก็ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเพิ่มอีก2ชุดนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกันเนาะ
นี่คุณ
เอ้าคุณเหมย มาติดต่อธุระเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณเหมยพอมีเวลาทานข้าวกับผมสักมื้อหนึ่งไหมครับ ผมยังรอโปรเจกต์ที่ให้คุณเหมยเซ็นอยู่นะครับ
เรื่องนั้นค่อยคุยกันทีหลังแล้วกันค่ะ
ครับ เชิญ
ค่ะ
จากการบันทึกรายรับรายจ่ายของวันนี้ให้เรียบร้อย แล้วเอามาส่งผมที่ห้อง ผมให้เวลาคุณ10 นาที
ได้ค่ะ
ผมขอตัวกันนะครับ
ค่ะ
นี่คุณเป็นเพื่อนของผู้จัดการเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นดิฉันรบกวนขอบัตรประชาชนของคุณได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันนั่งก่อนนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ รบกวนจ่ายค่าธรรมเนียมเลยไหมคะ
เท่าไหร่คะ
250 บาทค่ะ
ขอสแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ นี่นะคะ
เงินเข้าบัญชี5 บาท
คุณคะ ทั้งหมด 250 บาทนะคะ
ค่ะ
เงินเข้าบัญชี5 บาท
คุณคะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ
เชอ คุณทำงานยังไงของคุณเนี่ย ทำไมไม่เอางานมาส่งผม
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบไปส่งเดี๋ยวนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะดิฉันต้องรีบไปส่งงานจริงๆค่ะ
คุณรีบ แต่ฉันไม่รีบค่ะ
เงินเข้าบัญชี5 บาท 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 เงินเข้าบัญชี5 บาท